ไฟเฟดขึ้น
Take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road.
บรรยากาศดีแต่แบบ ไม่ชอบอ่ะ คือทำไมเขาแบบไม่ฟังเราเลยวะเขาทิ้งเราไปเลยอ่ะ เพราะอะไรวะ มันไม่ใช่อ่ะเบนซ์คือคุยก่อนเดี๋ยววะนี่นัดมาคุยเนี่ยคุยเรื่องเขานะเว้ยแบบ เขาแบบมัวแต่ไปฟังคนอื่นอ่ะ เราพูดอะไรเขาไม่เคยฟังเราเลยอ่ะเบนซ์
เดี๋ยว มาร้านเหล้าทั้งที เดี๋ยวสั่งเหล้าอาหารก่อน น้องครับน้อง ขออาหารชุดหนึ่งครับ แล้วก็เหล้าขวดหนึ่งครับผม
ได้ค่ะ
นี่ กินไปก่อน
รู้ป่ะร้านเนี้ยเขาชอบมานั่งมากเลยนะเว้ย
แล้วจะชวนมาอีก
ก็เราอยากเจอเขาอะอยากเคลียร์เขาให้รู้เรื่องไปเลยว่าทำไมอะเราพูดอะไรไม่ฟังเราเลย
เฮ้ยใจเย็นไว้ใจเย็น เอางี้ กินก่อน เอาให้เมา เดี๋ยวไม่ก็ลืมไปเองอะ
มันไม่ ไม่เคยรักใครไงก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
เอาหน้า กินให้เมาไปก่อน
คิดว่าเราดีปะคิดว่าถามจริงคิดว่าเราดีปะ
กินให้เมาไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันก็ลืมเองแหละ
มาแม็กเพื่อน
พามาร้านไหนเนี่ย
ร้านนี้รู้จักรู้จักเจ้าของร้าน ร้านสวยมาก
นี่เริ่มมึนแล้วเนี่ยวันนี้
สวัสดีครับพี่
ไงกัส
พาเพื่อนไปเที่ยวครับ ชื่อแม็กครับพี่
เออ มาประจำกัสประจำนี่ เอาเพื่อนมาเดี๋ยว
ขอโต๊ะดีๆ
จัดไปวันนี้เด็กเสิร์ฟดูเด็กเสิร์ฟดู
โอ้โหเด็กใหม่อะพี่
หน้าขนาดไหน
อืมน่ารัก
พี่เอามาเอง
โอ้โหนะ
ไปนั่ง
ได้ครับพี่
เดี๋ยวลดราคาให้พิเศษ
ขอบคุณมากครับพี่
นี่ต้องมาอุดหนุนบ่อยๆนะ
มามาเพื่อน สวัสดีครับ
ทำไมวะ
เออดูแลดูแลดูแลกัสด้วยนะ
เต็มแก้ว เฮ้ยไม่ใช่
เดอะร็อก มีอาหารอะไรแนะนำ
ครับผมเมนี่ครับผม
แต่เราทำทุกวัน
ร้านนี้แหละที่เราชอบมา
เชิญครับเชิญครับ นั่งก่อนเลยครับ
บรรยากาศดีเพลงก็เพราะหาที่นั่ง
เยอะอ่ะ
สวยทั้งคู่เลยนะสองคนนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของร้านปะ
ชื่อที่บอก
สบายๆนะครับ
ใช่แต่ว่าก็น่ารัก
ทำไมหน้าแก่
น่ารักดี เรารำคาญแฟนเก่าเรามากเลยตื้ออยู่แล้ว นี่กินอะไรไหมอ่ะ
แฟนเก่า
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็เลิกกับเราไปอ่ะแต่สุดท้ายก็มาตามตื้อเราอ่ะ คือมันก็ยากเว้ยคิดหนักมาก คือเขากลับมาหาเราอ่ะเออ สั่งอาหารปะ
เออพี่คะ สั่งเอาน้ำอะไร
น้ำอันนี้ค็อกเทลก็ได้
สองแก้วค่ะ
ได้ค่ะ อืม รำคาญมากอ่ะ นี่มาจากไหนเนี่ย
ถึงบ้านดิเพราะปกติแม่ไม่ได้มานะรู้ปะนี่ชวนมาเลยมาได้เนี่ย ถ้าเบนไม่ชวนนะอด
ไม่แกนี่หว่า
เบื่อมากเลยขอบใจมากเลยที่มาเป็นเพื่อน
อืมไม่เป็นไรหรอกเราก็อยากออกมาเปิดหูเปิดตาเหมือนกัน
สวัสดีครับ
มาได้นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพลว
ทั้งหมดอืม
มากับเพื่อน
เอ่อค่ะ เพื่อนชื่อเบนค่ะ
เบนซ์
โสดโปรดจีบ
ไม่เอาอยากจีบอยากจีบแพรวอะ
เบน
จีบได้เปล่า เพื่อนพี่โสด
จริงเหรอพี่
แก้วมีไหนอ่ะ
แก้ว รอเขาเอามาให้อยู่ค่ะ ยังไม่ได้เลย
กินด้วยกันปะล่ะ
พี่เลี้ยงปะล่ะ
ได้ได้หมดอะ
จริง
เออ
ได้อีกอ่ะ
อืม
น้อง
กลับไงเนี่ยวันนี้กลับ
โอ้โหอะไรเนี่ย
มีกิ๊กด้วยเหรอวะ
เพื่อนเองจีบใครอ่ะ
ว่ะ
โอ้ย
ไม่รู้อะเพิ่งรู้จักตอนนี้แหละ
คนไหนคนไหน
ผมสั้นโชว์หลังด้วย
เด็กเสียเปล่า
ไม่ไม่ไม่
มันจะเสียพันนั้นเลย
พี่ชื่ออะไร
เฮ้ย
ชื่อแม็กซ์ครับ
หรอ
นั่นเบนซ์ไงที่
บอกว่า
ดีค่ะ
ไม่บอกไว้ก่อนเลย
ทำไมพี่ถาม
เบนก็บอกว่าเดี๋ยวรอนี่นะตอนตอนที่เดินไป
ไม่ตอบก็ได้
แล้วก็เดี๋ยวรอนี่นะ
ไม่เป็นไร อยู่ไงก็สู้
โอ้โหสุดยอดเป็นนักสู้ไหมเนี่ย
เป็นนักสู้เพื่อนพี่เป็นนักสู้ดูกล้ามดิเป็นมัดมัดนมเด้งกันด้วยเนี่ย
โอ้โหไหน
เอาดิเอาดิเออ
สุดยอด
แก้วมาแล้วก็ช
ชนแก้วป่ะชนแก้วเออ
เฮ้ย
ชน
เก่าข้างนี่มา
ไหนวะมองไม่เห็นว่าเมาแล้วเนี่ย จะไปไหนเนี่ยนั่งนั่งเลย
ฮะ
เมียเข้าที่ไหนมาจีบไม่รู้ว่า
แล้วเขาใช้สีเขียวๆอ่ะ
เมาปะเนี่ย
ขอไอดี
ตาเพี้ยนตาปาก
ลองนี้ก่อน
ไปไหนเนี่ย
เบอร์เบอร์ไป
โอ้ยนี่
พี่ครับนี่ฮะพอดีเมนูอาหารพี่ครับมีปัญหาฮะไปที่โต๊ะหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวไปสั่งอาหารใหม่ครับพอดีของมันหมดร้านนะฮะ
เดี๋ยวมาแล้วครับ
ค่ะ
หมดแล้วเหรอ
เออเออไปเลยรุ่นงานน่ะ
เขินดิ
แพ้วไม่ได้เจอกันนานเลย
เอ้า
ก่อนเลย
เฮ้ยเป็นไงมาไงเนี่ยแหมไม่มีทงมีทักทักทายกันเลยนะ
ก็ทักแล้วนี่ไงโอ้ย
เดี๋ยวนะ เมาปะ
เมาบ้าเลยปริ่มๆอ่ะ
ครั้งที่แล้วที่เจอก็เมาอย่างนี้นะได้ข่าว
เอ้ยเมาบ้าอะไร
รู้จักกันเหรอ
เอ้ารู้จักนี่แพลวอืมเราแบบว่า
ไม่ต้องพูดไม่เอาไม่พูด
เบนซ์ที่เราบอกอะ
อ๋อนี่เบนซ์
ใช่
เพื่อนเพื่อนเธอใช่ไหม
ใช่เพื่อนเรา
ตามมาทำไมเนี่ย บอกแล้วไงว่ารำคาญอ่ะ
เราทำอะไรผิดวะทำไมไม่ฟังเราบ้างอะ
ก็เธออะเป็นคนเลิกกับเราเอง
แล้วเราทำอะไรผิดอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
อยู่เฉยๆเลย
พาเพื่อนกลับ
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองครับ
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
เฮ้ยจะคุยให้รู้เรื่องวันเนี้ย
คิดหนัก คิดหนักเลย
คิดเรื่องอะไรวะ เบนซ์พี่ พี่รักเบนซ์นะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะอะไรวะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยกัดกัด
เขาไม่เอาแล้วใจเย็นดี
ดูแลหน่อยครับ ดูแลเอาเอาไปดูแลหน่อย
มึงเป็นเพื่อนกูป่ะมึงอย่ามาทำแบบนี้นะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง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 เฮ้ยเป็นไรกันวะ
พี่ผมจะเข้าไปคุยกับแฟนผมแล้วพี่
ไม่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 มานี่มานี่
ทะเลาะกันเหรอ
เขาไม่เอาแล้วจะอะไรวะไปตามซื้อเขาไม่อายไหมวะ
รักเขาอยู่อ่ะ
โอ้ไร้สาระอะไรของมึงวะเนี่ย
พอพออีกสองคนเนี่ยพอ มาเที่ยวใช่ไหมมาทะเลาะกันทำไมฮะ
พี่ดูแลมันหน่อยดิพี่อะไรของมันไม่รู้เนี่ยผม
เดี๋ยว
ไม่ไหว
สองคนไปสงบสติอารมณ์ข้างนอกก่อนดิ
เจอกันทีไร
มานี่มานี่
เลยโอ้โห
คุยกันให้มันรู้เรื่องคุยให้รู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องไม่ต้องเข้าไป
อึ้งไปเลย อึ้งไปเลย
อึ้งดี
เออ
นี่เฮียจะมาเลี้ยงปะเนี่ย
ใครอ่ะอ๋อเจ้าของร้าน
เบา
อ๋อ ไม่เล่นดนตรีเหรอคะ
เล่นแล้วไงเล่นเมื่อกี้แล้ว เล่นให้น้องเบนซ์เพลงเมื่อกี้
เพลงอะไรเหรอคะ
เพลงร้องไห้หาพ่อเธอเลย
พี่เล่นเพลงแนวนี้ในผับเหรอ
ได้
เฮียเลี้ยงใช่ปะ
เอ็มมี่
จริง งั้นกินนะ
มันอ้วนเว้ย
เฮียขอ
กินมาตั้งนานแล้ว
พี่เนี่ยพี่เนี่ยเรียกพี่เรียกเฮียเฮียดูแก่เรียกพี่พี่เนี่ยขอให้แพลว
อืม
พาน้องเบนซ์มาอีกเดี๋ยวพี่เลี้ยงหมดเลย
ปกติเบนพามา จริงนะ
เออปกติมาบ่อยเหรอ ทำไมไม่เคยเห็นเลย
มาบ่อยเหรอ
มาบ่อยไหม
มาบ่อยดิแต่ว่านั่งหลังร้านไงก็เลยไม่ค่อยแต่ว่าวันนี้อยากฟังพี่เล่นดนตรีก็เลยมานั่ง
หน้าไม่เคยเห็นเลย
อืม
แถวเบนจงขอ อืม
ไม่พูดชื่อเพลงกันเหรอ
ฮะ
พูดชื่อเพลงกันเหรอ
พูดแล้ว
ไปฟังนี่ไหม
เคลียร์กันแล้วใช่ปะเออเคลียร์กันรู้เรื่องแล้วปะ
ขอโทษด้วย
ซุปเปอร์สตาร์
เมาไปหน่อย
เพลงใครอ่ะพี่
ผมบอกมาแล้วอะไรวะผู้หญิงมีตั้งเยอะแยะ
อะไรเนี่ยขอโทษด้วยนะครับพี่ขอโทษ
ไม่ใช่
รู้เรื่องแล้วไปเที่ยวสนุกกัน
ขอขอขอโทษนะครับพี่เอาจริงๆแล้ว ขอโทษนะครับ
เด็กดี
โอ้ยผมก็เมามากแล้วตอนนี้ผม
เออกินกินกินก่อน
พี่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 
มันเว้ย
เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยยัง
โอเคแล้ว
ปาร์ตี้กันพี่ปาร์ตี้กัน
สนุกยังสนุกยัง
นั่นเลือดออกหรือเปล่า Someone call doctor คือเขาเลือดออกอะค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
เฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอก
ใจเราหรอก
ไปห่วงอะไรอะไปห่วงทำไม
แล้วแหละ
ก็ก็เพื่อนร่วมโลกอะไรอย่างนี้
อ๋อแค่นั้นนะ
ก็แล้วแต่อยากเป็นเพื่อนเป็นอะไร
เอาให้เมาเลยนะเอาให้เมาเลยนะคืนนี้
เต็มที่นะ
เอาให้สุดไปเลย
เบนเมาแล้วปะ
ไม่ไม่กับพี่ดีกว่า
ไม่เมา
ไปไหนคะ
เท้าไม่กลัว
ไหนมามาเช็คดิไม่เมา
มา
เต้น
เลย
เฮ้ย ไอ้เท้ามาเร็ว
ไหนไม่เมาอ่ะ
เฮ้ย
มาอยู่นี่มานี่มามามา
เฮ้ยเฮ้ย
น้อง
เฮ้ยต้องมี
เฮ้ยต้องมีแก้วเปล่า
เอาไปให้ด้วยนะ เฮ้ย
พี่กลับอ่ะ
พี่สวัสดีครับพี่พี่เป็นเพื่อนพี่โฟกัสป่ะครับโอ้พี่ขอโทษที
เฮ้ยเพื่อนพี่เมามากอ่ะ
ไป จริงเหรอ
ไปแล้วนู่นดูดิ
เฮ้ยอย่าไปลวนลามก็ได้เป็นผู้ชาย ของครับ
ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตพี่ได้ได้ไม่เป็นไร
จะพาพี่ดีพี่ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
อันนี้ใครอ่ะ
อย่าดื้อนะ
ครับ
ลุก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  เออ นายนายบังเราอ่ะ
เข้ามาเข้ามา
เล็กไปอีก
เฮ้ยพี่มาบ่อยปะ
ห่วงครับพอทับเดี๋ยวไม่หล่อ
อ๋อพี่มาบ่อยปะเนี่ย
ระวัง
ไม่ไม่บ่อยไม่ค่อยได้มา
เดี๋ยวเปิดห้องให้ด้วย เปิดห้องให้ด้วยอ่า
เราไปที่เราไปตรงนั้น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยืนได้ไหมเมามากนี่เมาเมา
ไหวปะวะ
ไอพี่พี่พี่ผมได้
กินพื้นที่มากเลยคนเดียวครึ่งฟอร์แล้ว
อะไรพี่
เบนใจเย็น
วันนี้รู้สึกมีอารมณ์ยังไงไม่รู้อ่ะ
มันตรงนี้
อารมณ์อะไรครับ
อะไร
เฮ้ย น่ากลัว เมาแล้วเนี่ย
ดีเจดีเจ
พี่ชื่ออะไรพี่หล่อมากเลย
แม็กครับ
พี่แม็กพี่เป็นดาราปะ
จำไม่ได้เหรอตอนนั้นที่พี่ไปเต้นอยู่ที่โรงจอดรถอ่ะ
อ๋อพี่แม็ก เอ เอฟ สิบสอง
นั่นแหละ
พี่
เออ
ดีใจนะ พี่เลี้ยงมาผมเลย
นะ
เลี้ยงมาผมเลยเดี๋ยวทางจะ
ไม่ไม่มีตังค์เท่าไหร่ชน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  วันนั้นเราก็ชนบ่อยนะ
น่ากลัวว่ะ
อ๋อจนพี่เต้นลานจอดรถได้
แม็กแม็กแม็ก
ไม่เคยเลย
อนาคตอนาคต
เฮ้ยมึงขออยู่กับ
รู้จักกันแล้ว
เป็นดาราใช่ไหมเป็นดาราชอบชอบ พี่เล่นหนังดีมากเลยอ่ะ
บอกมันจะทะเลาะกันอีกสองคนเนี้ย
เฮ้ยผมไม่ทะเลาะพี่ผมขอขอโทษด้วยขอโทษด้วยวันนี้
นี่เมาแล้วเนี่ยพาไปนอนเถอะ
ร้านปิดแล้วสองตีสองแล้วยังไม่กลับกันอีกเหรอ
รีบปิดจังเลย
ไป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 เดี๋ยวตำรวจจับเจ๊
กลับไปไหนอ่ะ
ไปไปไปเก็บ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 ของ
เจ๊เป็นใครเนี่ย
อะไรนี่ก็อะไรเจ้าของร้านไม่รู้เรื่องเลย
อาซิมนี่เขาเป็นใครอ่ะ
เก็บลายเก็บเก็บ
เจ๊เป็นใครเนี่ยเจ๊มาจากไหน
แม่นี่
เมียหลวง
เหรอ
เมียหลวงพี่เอง
เอาแล้วพี่มาจีบเขาพี่
นี่มัน one night stand
โอ๊ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
น้องหมดแก้ว
อ่ะไม่หมด
อัปเดตแล้วเจอกัน
ไหนแล้ว
กินนั้นนั้นนะนั่งกินเลยกินเลย
แหม
แซนด์วิช
มาก
นั่งคุยกัน
อร่อยมาก
แล้วมานั่งฟัง
แล้วเดี๋ยวเรา
ไว้อ่ะ
กันด้วยเนาะเอามากินเลย
อ่ะมากินเลยนักแสดงเชิญนั่งตรงโซฟาเลยค่ะเอามากินเลยเอามากินเลย